โอเคนะ แล้วก็มาต่อกันกับ Minecraft Hardcore กันเลยนะ ขอโทษ ขออภัยนะที่ คราวก่อน ปัญหากับไมค์นะ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ โอเค มาสำรวจถ้ำกันเถอะ โอ้ นี่ อย่า ปั๊บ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  โอ้โห ทำเป็นบันไดดีกว่า บันเทิงดี เผาหินก่อน เอ้ย ไม่ใช่เผา เผานี่ เผาถ่าน ถ่านสอง จะได้เร็วๆ ต้องทำชุดเกราะก่อนนะ ไม่งั้นอัดตายได้ โอ้ย หิวข้าว ช่วงนี้ก็หาแร่ไปก่อน ยิ่งเจอแร่เยอะก็ยิ่งดี โอเค โอ้ Achievement Gate ทำชุดเกราะ เย่ ใส่เลย บันได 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 40 รอกางเกงดีกว่า อุ้ย อุ้ย เอา นี่ก็หนักแล้วนั่นนะ เอาไข่ตะแวกอีกแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ถ้ามีเสียงสกายก็ ขออภัย มันคุยกลุ่มคอกับเพื่อนอยู่ เฮ้ย บันเทิงใจดีอะ ยังไงดี ก็จะได้มีทางเชื่อมอะ โอเค เพลงบันเทิงใจอีกแล้ว Yeah. Ooh. Cool.
ไปหาแร่กันดีกว่า แล้วก็เล่นผ่านๆไปฮะ โอเคนะ เราไปหาแร่ดีกว่า รู้สึกเพลงจะดังไปนะ โหมดนี้ก็เป็นโหมดระดับ hard นะ ว่า มันดูมันผมก็ไม่รู้ระดับอาจจะระดับ hard ละมั้ง เพราะมัน hardcore นี่หว่า ของ มันเหล็กก้อนเดียว บันเทิงอะ ไม่มีมอนอะ ดีแล้วแหละ ไม่มีเหล็กเลยหรือไงแถวนั้นอะ เฮ้ย จีส อ๋อโค โอ้ อันนี้ โอเค นี่ แถวนี้มีลาวานะ ได้ยินเสียง โอ้ เสียงหลอน พลังงานแถวนี้คงจะเยอะน่าดู ไม่แน่ อาจจะมีพลังงานอยู่แถวนี้เยอะเป็นปกติ เฮ้ย ขึ้นก่อน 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 เดี๋ยวตายนะ ไม่คุ้ม รู้สึกจะมีเสียงสลาม เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ซอมบี้เด็ก เชื่อแล้วไง อุ้ย จะตาย อุ้ย อย่าทำร้ายหนู หนูยังไม่ตาย โอเค แค่นี้ก่อนนะ ทำชุดเกราะให้มันพร้อมๆก่อน ก็เล่นระดับ hard นะ ตายก็ game over ตายก็ over overload เฮ้ย อย่ามา ละอีกละ จะอยู่สุขไหมเนี่ย มากันสัก มาเป็นขบวน แล้วยิ่งเวอร์ชั่นใหม่ด้วย Jesus Christ Jesus Christ อ่ะรีบวิ่งกลับบ้าน โคมาพอสมควร เออ นี่เนี่ยโอเค โอ้ยติด โอเคนะยังไม่กลางคืน ผมบอกแล้วผมเล่น อย่างละครึ่งวัน โอเคเราไปหาไม้กันบ้างดีกว่า อันนี้ เอาเหล็กมาทำถังน้ำดีกว่า หนึ่งวันกับ Hardcore ผมจะบอกว่ากรณีไมค์ช็อตมันจะมีอยู่สองแบบนั่นก็คือแบบคือไอ้โน้ตบุ๊กผมเนี่ยเวลาเสียบสายชาร์จเนี่ยแล้วต่อไมค์แบบไมค์ตั้งโต๊ะมันจะช็อตนะ มันไม่รู้เป็นไรมันจะช็อตแต่ถ้าใช้ไมค์หูฟังเนี่ย ไอ้ไมค์หูสีเขียวเนี่ยก็จะไม่ช็อตนะ ก็ขออภัยด้วยก็มันชอบไมค์ตั้งโต๊ะมากกว่า มันเทิงสำราญใจ เอาไปเยอะๆเอาไปทำแบบสวน ทำอาหาร ว้าย ว้าย ทุบทุบ ผมจะมาทำสวนนะ สวนเล็กๆก่อนแล้วค่อยไปสวนใหญ่ แล้วน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ จะมืดละ น้องวัวอยู่ไหน โอเคเอามาเซียนก็พอ จะไม่นอนนะ จะไม่ทำเตียงนอน ว่า1คืน1วันนะ ตามที่ผมสัญญาไว้ อาจจะทำเตียงมาเพื่อความสวยเฉยๆก็ได้ ทำถัง แล้วก็ทำหมวก โอ้ พอดี โอ้ เยี่ยม ขยายบ้าน ขยายบ้าน เฮ้ย เร็วๆหน่อย เป็นโหมด hardcore ที่ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ ผมก็ไม่เก่งหรอกแบบ hardcore นะ ก็ยากพอสมควร อาหาร เหล็ก เอ้ย ของอยู่ตรงนี้ คาเฟ่ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน พัฒนาว่าเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ใช้โคหมาเห่า ขออภัยนะ เสียงหมาเห่าเข้า ถ้าเกิดได้ยิน หมามันเยอะ เมื่อวานโดนชนไปแล้วตัวหนึ่ง เอ็ง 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 เลย อารมณ์ประมาณว่าแบบมีผู้หญิงขับรถมานะ คือผู้หญิงแหละ ขับรถมา แล้วหมามันเห่า ห้อง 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 ผู้หญิงนั้นตกใจเลี้ยวเอาหมาวิ่งไล่ตาม เลี้ยวผิดนะ ชนหมามาแล้ว เอ็ง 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 เท่านั้นแหละ โอ้ ตบมือเลย คนนี้ไม่ได้สงสารนะ เอ้ย ไม่ได้สงสารหมาเลย ถ้าไอหมาตัวนั้น เป็นหมาไล่กัดคนด้วย ทำกรรมไม่เยอะ อุ้ย ดาบแตก เดี๋ยวค่อย ซื้อให้มันคุ้มๆ น่าจะทำฟาร์มใต้ดิน เฮ้ย แหลก นี่แน่ นี่แน่ ทำฟาร์มใต้ดินเนี่ย สูตรเดิม คือผมเป็นคนชอบทำฟาร์มใต้ดินนะ มันบันเทิงสำราญใจดี โอ้ย บันเทิงนะ บันเทิง คลิปละประมาณ 20 นาทีนะ ความจุนี่ก็เยอะนะเนี่ย อุ้ย มืดแล้วอ่ะ เดินดูดีกว่า เผื่อมีพลังงาน อุ้ย ว่าแล้วไง ว้าย จะทำอะไรดู ว้าย no เก็บ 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 มาทำไฟ เอาเฮ้ย นี่ แล้วก็ ปั๊บ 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 นี่ เยี่ยม Mission fail หนึ่ง สอง สาม นี่ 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 โอเคนะ ทำตรงนี้ไปก่อน ส่วนที่เหลือค่อยขยาย แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ไม่มีอะไร ทำอย่างยังเหยียบฉัน เช้าอย่างนี้ สูตรเดิมอะ ห้องยาว8 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค Mission Circle Mission Day <coughs> นี่ก็มาแคสตอนทุ่มครึ่งนะ เสียงไม่ค่อยจะเม โอ้ ว้าว ตืดตืดตืด ตืดตืดตืด Riding through the world. เอ้ยเอาฟังเพลงอยู่ อุ้ย no ออกมาทำไมเนี่ยโอ้ย เฮ้ย มันคงจะพังประตูเข้ามา เลยเพื่อน ใกล้เช้าแล้ว บ้านอยู่ยาก No No FPS จะตก มันเลย มันเลย เบส ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ ตายห่า ตายซะเถอะพวกมึงอะ โอ้ยโอ้ย จีส ตกใจโอ้ เฮ้ยนี่ก็อยู่ยากนะเนี่ย เอาไม่ว่า เดี๋ยวผมขอซ่อมอันนี้ก่อน สักครู่สักครู่เดี๋ยวจะจบคลิปละ เพราะว่ามันก็ช้าแล้วนี่ โอเคนะไม่งั้นคลิปความจุมันจะยาว ผมไม่ขี้เกียจรอมัน โอเคนะเอาเป็นว่าขอขอบคุณที่รับชมนะ เจอกันนะบ๊ายบาย